จ้ะ
สวัสดีครับ คนรวย
<laughs>
<laughs> คนรวยนะครับ นั่งอยู่ต่อหน้านี่บ่แม่นธรรมดานะครับ พี่น้องนะครับ2 ใบ 12 ล้าน
สองใบ 12 ล้าน
นะครับ2 ใบ 12 ล้าน
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนๆนะครับตามถึงที่นะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ตามถึงที่ครับผมแม่ครับผมขออนุญาตถามเนาะนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับก่อนที่แม่จะดึงลอตเตอรี่2 ใบนี้
อืม
มีความฝันแบบใดจังใดครับ
บ่ได้ฝันเพราะว่าพ่อเลขนั่นมันออกไปแมันบ่บัดนี้ลอตเตอรี่สี่มื้อมื้อที่ห้าลอตเตอรี่มาขายแมันบ่
ฮะ ครับ
บ่ได้ฝันจักอย่างเพิ่นขอเลยว่าโอ๊ยมันคือเหลือเต็มแผงอยู่ข่อยฮอดมาเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่ว่าเนาะ
อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออคันนั้นข่อยเอา65ก็ดึงเอาเลย
อืม
อันข่อยบ่ทันได้ฝันเด้ข่อยซื้ออันเปิดให้เจ้าซื้อให้เจ้าขายดีก็เว้าไปนะ
อืม ครับ
เออ ก็เลยเอานำเพิ่นสองใบบัดนี้พอตาเอาแล้วอะมื้อแลงยังฝัน
ครับ
ครับ
เออ
ฝันยังไงครับ หลังจากดึงลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่เอาไปไว้ใต้หมอน
อืม
อันนี้ก็ฝันว่า อันบ้านเก่าอยู่บ้านนั่นเนาะหัวสะพานเนาะ
ครับ
ไปก็เห็นแต่พ่อกับแม่กับ เนี่ย อยู่เทิงเฮียนล่ะ
อืม
เออสองสามคนพ่อเพิ่นมีสองเมียเนาะอยู่นำกันแม่น้อยกับแม่หลวงนะ
ครับ
อยู่นำกัน ความจริงก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
ความจริงความตัวนี่
เออบ่ว่าที่ความจริงที่ยังเรายังบ่ตายน่ะอยู่นำกันแต่เราตายแล้วยังอยู่นำกันอยู่
ครับ
ครับ
แต่ที่นี่อันอีนางอีนางมามามานี่แม่ทูทำอะไรไว้คอยทูกินเต็มเลย เต็มเพิ่นกับพัดมีพัดอีหยังเต็มมีแต่อาหารเต็มบ้านน่ะนะ
ครับ
เอาไว้ให้มึงกินเพิ่นวางที่บัดนี้ใส่กระด้งหม้อนน่ะพัดมีนะกระด้งหม้อนเต็มอยู่บัดนี้ก็เลยว่า อัน เอ้าพัดมีมันคือเป็นจังซี่เหลียวไปพัดมีน่ะ มันเป็นเส้นแต่ว่ามันเป็นสีทองเต็มกระด้งไหม
อืม
ก็เลยว่ามันก็มั่นใจว่าซื้อเลขมันแค่ซื้อแค่นี้มั้ง
ครับ
อันนี้หลังจากซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอืมครับ
หลังจากซื้อแล้ว เออฝันเลย
แล้ว ก่อนที่จะซื้อนี่คิดจังใดค่อยซื้อ65ครับ
บ่ได้ บ่ <laughs> อันนี้บ่รู้เลยที่จับเอาเลย
อืม
ว่าสิซื้อซอยพ่อใหญ่นั่นน่ะข่อยสิอันนั้นให้เจ้าขายดีๆเด้อว่าจั่งซี้
อืมเปิดแผงให้เรา
รวม
เออมาข่อยเปิดให้เพิ่นว่าขายบ่ทันได้จักใบ
ครับ แม่หวังแค่ถือลอตเตอรี่2 ใบเอ้ยเลขท้าย2
เออ
เลขท้าย
ตัวแค่นั้น
เออแม่น
สองตัว
65
เออ
หวังแค่ 65หวังแค่65 เลขท้ายลอตเตอรี่2
วางแค่นั้น บัดนี้มัน
ใบ
บัดนี้มันไปถือ
ครับ วันนี้ไปถือ
เออบัดนี้จนซื้อแล้วแล้วเลยจนว่าถึงมือเลขออก
12 ล้านคืนเงินไป
บัดนี้ ยังเลย
ยังพันไปคืนอีก
เออ
อืม
มาที่นี่กะพอเขาวางสั่นมันแม่นบ่ล่ะตรวจใหม่ดู
ครับ
ข่อยนาว่า
อืม
อืม
บ่แน่ใจ
บ่ทันแน่ใจ
เขาก็ตรวจสามเที่ยมันก็แม่นตรวจสามมันก็แม่นหมดนะ
อืมครับ
ครับ
เออเมื่อท่านได้ไปขึ้นเงินรอลูกอันปิดโรงเรียนเอารถตู้พาไป
อืม ครับ
โอ้ให้ลูกพาไปรถตู้ไปรถตู้คันนี้เนาะ
เออ อืม จ้ะ
โอ้ก็จะได้กลับมาฉลองฉลองไง
บัดนี้รถตู้ก็ 65เด้นั่น
ฮะ
ลูกสาวมันก็ซื้อถูกหวยอันนั้นอยู่
อืม
รถตู้
อืม
รถตู้ก็65
รถตู้ละ65นี่ทะเบียนเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> อ๋อรถตู้65คันนี้บ่ครับที่ไปขึ้นเงินมืออื่นมือ
รถตู้เพิ่นนี่
นี่แหละนี่แหละสิไป
ฮื้อนี่
อืม
ขึ้นเงิน เออ
ครับอ่ะพี่น้อง
เอาคุยมาตั้งโดนบ่ทันได้ถามซื้อแม่อยู่ซื้อหยัง
อ่ะ
ดวงใจ
เออแม่ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจนะครับ
อ่ะ
เออน้ำ
อยู่บ้าน
หมู่หนึ่งโนนละก็
อยู่ หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งนนท์ละกอนะครับ
นูนละกอ
เออตำบลกระเบียง
ตำบลกระเบื้องนอก
ตำบลกระเบื้องนอก
อำเภอเมียงยาง
อำเภอเมืองยาง
เมืองยาง
จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าเป็นเขต
จ้า
ชายแดนติดกับบ้านแอดมินได้นี่
อืมนะครับ
เออ
มาบ่ไกลกันเพราะว่า
แม่แล้วก็นะครับ
บัดนี้นี่
พุทธไธสงกับ
เป็นร้านค้าขายของเด้อนี่
พ่อถืออันนี้ถือรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้ติดกัน
ครับ
กลางคืนก็
ฝันต่ออีกบ่เอ้าตัวไหนแม่
เออ แต่ว่ามันข่อยว่าบ่แม่นเลขดอก
เอ้าตัวไหน
ที่นี่
ฝันว่าจังไดครับ
อันนี้แสดงว่าเขามาถ่าอันกินเนาะ
หันหน้าเบิ่งกล้องนะครับ ครับ อืม
อืม
บัดที่นี่ มีแต่แม่ชีมานั่งหุมข่อยแหม
อืม
แม่ชีมานั่งหุมข่อยบัดนี้ข่อยก็นุ่งชุดขาวคือกันบัดนี้ข่อยมองเมื่อหน้าเพิ่นนั่นมันบ่รู้จักจักคน
ครับ
ข่อยก็เลยก้มเพราะถ้าข่อยก้มเลือดมันไหลเลือดจมูกข่อยไหลติดเสียเต็ม
อืม อืม
แค่นี้ล่ะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ครับ
ฝันมือเลขออก
โอ้มือเลขออกแล้ว
อ๋อมือเล็กออก
เออ
ครับ
หลังจากหูว่าถึงรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เออหลังจาก ก็บ่เกี่ยวเลขดอกข่อยว่า
ครับเอ้าก็ถาม
ติเตียวแล้วบัดนี้
ทิตีอายุคุณแม่
อายุข่อยเกิด04
04 ก็
เกิดพศ 04
50 50 56บ่
บ่ฮอดดอก
โอ้
54นี่แหละ50ย่าง 5
บ่แม่น
อ๋อแม่
04 04ต้อง 60กว่าแล้ว
04เลย 60เลยเด้
โอ้ 60 65ติ
เออ 6
ฮะ
เออ
โอ้64
64
เออ
64
นั่น
นั่นล่ะ
ครับตัวนั้นเนาะ
เอา64 65
เอาใกล้ๆหน่อยเนาะ เอาอายุแม่ลองเบิ่ง
เนาะ
64 บ้านเลขที่ยังนะครับคุณแม่
เอ้าเลขสิซื้อเลขตัวเก่าติ 100
บ้านเลขที่ 110นั่นเนาะคุณพ่อบ่
หนึ่ง นี่
นั่นบ่
แม่นบ่
คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
นี่พูดที่
YouTube อาชี
อาเซีย
<laughs> ถือแล้ววันที่หนึ่งคือกันนี่เอาเสียกันนี่เนี่ย
บ้านน้องเพชร
บ้านเพชร
เออนี่
อ๋อเนี่ยที่เคยมาอยู่
อ๋อ
ไอ้มาถามทีนึงเหรอบ่
บ่คนละคน
ยังครับผม
พี่
คนครับ
เออ
เพิ่งมาครับ
อีนิงมันรู้จักอยู่
ได้ข่าวว่า
อ๋อ
อ๋อ
จะไปขึ้นรางวัลเมื่อไหร่ล่ะครับคุณพ่อ
ก็ ว่าจะไปวันอังคารครับ
โอ้วันอังคาร
ครับ
ครับยินดีด้วยเด้อครับเด้อนะครับยินดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับคุณแม่เราก็ฝันตองหมดแล้ว
อ่า
เอาอายุคุณแม่เราอย่างเนาะ64 เออมันออก
64
คุณน่ะที่เอาเลขไปแจกแล้ว
65
อ่า
นี่
อ้าว
<laughs> เอาไปแจกเยอะเนาะ
ก็เป็นผู้
แจกมาเพื่อนคนโชคมา
64
ดวงดีเนาะเป็น
ตองวด
อ่า
ครับ
มีโชคมีดวงนี่บ่แน่แล้วอาจจะพี่น้องอาจจะได้โชคน้ำเนาะ
64 ว่ารถคันนั้นก็นั่นแหละ
อืม
เออ
โลด
เอา
67 เด้อ
นี่ ฮะ
67
พอระวัง 67
แน่
อีหยังเจ้าฝันเด้
อายุ
โอ้
โอ้แล้ว67
อายุพ่อ
โอ้เรา 67 พ่อ
ครับ
67 คุณแม่เนี่ย
67
คอยก็สิ
64
64
เกิด04
เกิด 04
นั่น กด
04 กับ64
ครับ
04คุณพ่อเนี่ย
เนาะ
ครับ
67คุณแม่เนี่ย64
จ้ะ
ถ้าเจอไม่เจอเรื่อยๆได้น่ะ
แม่นแล้ว
ครับ
ทะเบียนรถที่ไปขึ้นรางวัลที่1 12 ล้านกะ
เนี่ย
6511
6511
อ้าวพี่น้อง
เอาบานี่พี่น้อง
ลองตามดู
เขียนให้พี่น้องเบิ่งบ่ เดี๋ยวพี่น้องสิจำบ่ได้เขียนจังน้อยเนาะ
บ่ท่านได้เขียนหรอก
บ่เขียนติเอาขึ้นหน้าจอเอาเนาะ
67นี่คุณพ่อนี่
67 64
ก็สิแจกทั่วประเทศเด้อ
67 คุณแม่เนี่ย 64
นี่
เออ
คุณแม่
64อันนี้
64
67เนาะ
เผื่อจะได้
จ้ะ
เฮ้ยคันผมที่ขออนุญาตเบิ่งลอตเตอรี่12 ล้านนี่สิให้เบิ่งมาเนาะนี่เนาะ
มันบ่เห็นเลขหรือเปล่า
เห็นปะ
นี่อ้าวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิบ่เสียว่าติ
เดี๋ยวสิบ่เสือ
อ่า
ของแท้
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย718665นะครับ12 ล้าน2ใบ พี่น้อง
รับไปเอง
12 ล้าน โอเคท่านออกทีวีไป
ฮะ
ท่านออกไปบ่
เด้
งั้นออกเนาะ
ว่าแต่ในเมืองท่านเห็นนักเสีย
นักข่าวมีไปบ่ตอนไปแจ้ง
นะครับ
แต่ยังมามีนัก
บ่
ครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวมันดึงไปก็ได้ดอก
ข่าว
ครับเดี๋ยวนักข่าวเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็
เดี๋ยวให้เพิ่นดึงไปก็ได้ นะครับ
แน่แหละครับเพิ่นอาจจะเอาไป
เอาแจ้งชื่อคุณแม่ครับคุณแม่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คุณแม่
นะครับชื่อ
รวมใจ
คุณแม่ดวงใจ
ดวงใจ
จ้ะ
นะครับ
ครับผมอยู่
ก็ได้
บ้านนนละกอ
จ้ะหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบล
จ้ะ
ตำบลกระเบื้องนอก
กระเบื้อง
กระเบื้องนอก
จ้ะ
อำเภอ
อำเภอ
เมือง
ยัง
เมือง
ยาง
เมืองยาง
ยางจังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมานะครับผู้ที่ถูกรางวัล
จ้ะ อืม
ที่หนึ่งในงวด ที่ผ่านมานะครับ
จ้ะ
1 ตุลาคม 2567นะครับ718665 ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
ว่าเลือด
ตอนเห็นแม่ข่าว
ฝันเห็นแม่ขาวมานั่งหุ่ม
ครับ
คอยบัดนี้คอยประจำเขาบ่ได้จักคนหนาบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นพวกนั้น คอยก้มลงคอยอยากอายเขาก้มลงมานี่เลือดไหลเต็มเลือดเอาไหลออกจากปากออกจาก เออ
นี่ก็
นั่นแหละครับ
ไหลเต็มเสียอยู่
อาจจะโชคต้องกันนะพอเนาะ
ครับ
เออ
อาจจะมานต้องกันก็ได้
อืม
ก็ลองเอาอายุคุณแม่ไปลองเบิ่งเนาะ
ครับ
อืม
64 นะครับส่วนคุณพ่อก็ 67 ส่วนทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงิน
64 ของ คุณพ่อนี่ 67แล้วก็ อย่าลืมทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงินคือรถตู้คันนี้เดี๋ยวจะไปท้ายทะเบียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ 6511บ้านเลขที่ 100 นะครับบ้านเลขที่100เด้อนะครับเอา
บ้านเลขที่ 100เอาบาทนี่ อ่ะ
พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้นะครับ
ครับ
ร้านค้าของคุณแม่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวขายทุกอย่างมาครับแม่
ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
จ้ะตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
เอาอาหารตามสั่งนะครับมีลาบมีก้อยมีต้ม นะครับข้าวพุงข้าวผัด
เอา ซื้อร้านเก่านั่นแหละเพียง
มีเยอะแยะนะครับพี่น้อง
ร้านลุงเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับ
ร้านอันนั้นก็ร้านนี้ก็ว่า
โอ้ ร้านลุง
ร้านลุงเสน่ห์
ร้านเก่าแล้วแต่ว่าบ่ได้เอา
โอ
ร้านลุงเส้น่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ไปขึ้น อันนี้ย้ายมาอยู่ใหม่ได้นี่
ร้านลุงเสน่ห์
อ๋อใหญ่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับปกติคุณพ่อขายอยู่ไสครับ
ครับ
บ้านดอนใหญ่
แตะกอนเนี่ยขายอยู่ชลบุรีครับแล้วก็มา
โอ้ครับ
ขายอยู่ดอนใหญ่แล้วก็มาย้ายออกมา
ครับ
ข่อยย้ายมานี่เด้
อยู่นี่
ครับ
ปีที่สอง
ครับผม
อืมครับอ่ะ ภูมิเจ้าที่เพิ่นคือสิดีเนาะ
ครับดีอยู่ดอก
ก็ ให้โชคให้ลาภครับ
ครับ โอเคครับผมอ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ แม่ดวงใจครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณพ่อคร
สวัสดีครั
บั
บ
เฮงๆปังๆอีกเด้อ
ครับ